สบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง สบายดีสู่ผู้สู่คน สู่หม่องสู่บ่อน มืดเนาะพี่น้อง พบพ้อกับช่องน้องมินนี่คือเก่าคือเดิมพี่น้อง สองเฒ่าเข้าครัวมื้อนี้ ปิ้งปลาพี่น้อง เนี่ย ปลานวลจันทร์ ปลาจีน กินข้าวเช้าพี่น้องเอ้ย ตอนนี้กำลังปิ้ง หอมฮวยๆ อยู่
นะ
เออ จะปิ้งเป็นเนาะ เฮาปิ้งโลดหนังลอกเบิดพี่น้องเอ้ย ติด นี่
ติดอะไรจ้ะ
เอา จะปิ้งเป็นเนาะ โอ้ เก่ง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  มื้อหน้าให้แม่บ้านเข้าครัวเลยพี่น้องเอ้ย ปิ้งปลามื้อนี้
พอน้องมินปิ้งนะ ออกเทื่อละตอน
<laughs> มันอันนั้นได้พี่น้อง มันติด เฮาปิ้งนะ เฮาเคยใช้แต่ไม้หีบไม้เฮานะ ปิ้งเอาไม้หีบหนีบเอาอันนี้ อันนี้เพิ่นว่าติด พี่น้องมีเคล็ดลับปิ้งปลาใส่ไม้หีบเหล็กบ่ติด คอมเมนต์มาบอกแหน่เด้อพี่น้องเด้อ เฮาปิ้งคือมาติดมุ่นอุ้ยปุ้ย ว่าแม่นป่นปลาแท้นี่
ป่นปลาใส่ไม้หีบบ่
เออ ป่นปลาใส่ไม้หีบ แต่หลายเขาเจ้าป่นใส่ครกเนาะพี่น้องเนาะ พ่อน้องมินป่นใส่ไม้หีบ โอ้โห นี่นะ
นึกน้อง
มุ่นอุ้ยปุ้ยเลย ปิ้งปลาใส่เหล็กย่างเนาะ
ใส่มะกอกพี่น้องเอ๋ย ใส่ปลาแดกโบราณนะพี่น้อง ใส่ปลาแดกในกระปุก กินข้าวอยู่บ้านใหม่เด้อพี่น้องมื้อนี้
มาแม่ มาเด้อพี่น้อง มาเด้
อ ข้าวนำกันเด้อพี่น้อง
เบิดสู่ผู้สู่คน สู่หม่องสู่บ่อน ตำหมากหุ่ง ปี้งปลามื้อนี้พี่น้อง แซ่บแท้แน่นอน
ผักชีก็งามเด้
มาเด้อ มาเด้อพี่น้อง ลงมือเลยเด้เนี่ย เข้ามาหนู หนูน้อย
ปลา
ปลาจีน
ปลาจีน หัวใหญ่
ปลาจีนกับปลานวลจันทร์ อันนี้ผัก
เด้อพี่น้อง
โอ้ เสียงหัว
กินข้าวเด้อ
มากินข้าว เสียงหัวมันจ่อย
เดี๋ยวก่อน กินแต่ผักบ่
จุดหนักคือผักชีเนาะพี่น้อง เดี๋ยวให้ดู
นี่เป็นหม้อ นี่จะเสียวยังกินหนึ่ง หนูน้อยไปเลยพี่น้อง
เดี๋ยวเห็นเสี่ยว
เสี่ยวน้องไหน กินมันขนาด
แซ่บพี่น้อง กินข้าวอยู่บ้านใหม่นะ ครั้งแรก เขาจะปูกระเบื้องแล้ว
มันจะกินน้ำนี่ เขาจะขึ้นมากินอยู่นี่
เขาก็ขึ้นมากินมื้อนี้ครั้งแรก
กินกับข้าวปุ้นเด้
ลมพี่น้อง มื้อนี้ก็ได้ แดดลม อากาศยังหนาวอยู่ เพราะว่าจะกิน
นี่ก็มา
อย่างนั้น ต่างบ่หลายปานใด แล้วก็เป็นเสือ เป็นเสือ
มันเป็น
กินแยกบ่ ไปตากว่าบ่แซ่บ กินแล้วว่ะ แล้วบ่มักแล้ว ใหญ่ไวอยู่แล้ว บ่แซ่บ เฮาน่ะแซ่บเบิดพี่น้องเอ้ย
แซ่บเบิด
เอามา
มีต่างหลาย หอมมาก
กินขึ้นมาแล้ว
ครับ
พอมาใส่
นี่สาไปมันนั่นบ่
ยาก
เอาปลาก่อนนะ
เดี๋ยวรถตลาดน้อย ขายตู้
โอ้ ใช่
ตาย่าน ถ้าเขาเจ้าแล่น
ตาย่านมันปิ้นเนาะ หนักเกิน
ค่อยไปนะ ค่อยบ่ได้เนาะ ปิ้น
นั่งอยู่พุ้นละ อย่ามาใกล้
แซ่บดีเด้พี่น้อง มื้อหน้ามากินใหม่ มื้อหน้า เปลี่ยนบรรยากาศ แซ่บขนาด ไปแล้ว มา ช่วงสองสามมื้อก่อนครับ งดไปสองสามมื้อพี่น้องเอ้ย บ่แดด เอ้ย บ่หนาว บัดนี้ก็กลับมาหนาวอีกแล้ว เย็นๆ ยามเช้า อากาศก็เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาอยู่
แล้วคนเป็นไข้เป็นหยัง เปลี่ยนบ่ทัน
เปลี่ยน ปรับเปลี่ยนบ่ทัน ไปก็ได้
ยาก็ซื้อยาแก้หวัดแก้ไอ ชุดละ 10 บาท คือเป็นไข้เป็นหนาวแล้ว คือกัน
มาลงมาตาม
มาครับ ขึ้นหน้าไข่ดองไปกันเนาะ
มันค้าง ค้างนะบ้าน กินงาค้ำ กินใบมะขาม
อยู่ไส เขางาน
มันข้างเทิง
แล้วมันกินแล้วมันกิน
มันน่ะลูกมันลงมาก่อน ซุมแม่อยู่หลัง
ลุงไหลลงมา
ที่แม่นเราหาจนเมื่อย ตอนผมมาส่งน้ำ เราขี่หาได้เคยคน เราไปนู่น
เราบ่เคยขาดนะ
เขาลงมาเองก็ค่ำมืดเนาะ บ่ค่ำเนาะ มันมืดแล้ว พากันลงมาแล้วบัด ลุกเข้าไป ไปแล้วครับ
ลาเลยพี่น้อง
แซ่บๆ พี่น้อง ก่อนจากกันมื้อนี้ก็ขอให้พี่ให้น้องรักษาสุขภาพเด้อพี่น้องเด้อ อากาศหนาวมาเลย ยามกลางค่ำกลางคืนก็ห่มผ้าหนาๆ เด้อพี่น้องเด้อ ด้วยความเป็นห่วงเป็นใยจากพ่อน้องมินนี่พี่น้อง พ่อน้องมินนี่ก็รักษาสุขภาพคือกันพี่น้องเอ้ย กินข้าวแล้วก็สิไปหานุ่งเสื้อแขนยาวแล้วบาดนี้หนาว <laughs> ตอนนั้นกินข้าวคือว่าบ่หนาวปานใด
ขอบคุณเนาะ
ขอบบุญขอบคุณหลายๆ สู่ผู้สู่คน ที่ติดตาม ที่เข้ามาเบิ่ง ที่เข้ามาชม และให้กำลังใจเฮาตลอดมา อยู่ดีมีแฮงเด้อพี่น้องเด้อ สุขภาพเข้มแข็ง อายุมั่นขวัญยืน ความเจ็บอย่าได้ ความไข้อย่ามีพี่น้อง เฮงๆ รวยๆ หาโชค หาโชคว่าหาเงินหาทองก็ให้โชคให้หมาน ให้ฮั่งให้มี ให้ร่ำให้รวย อย่าซวยจักเทื่อพี่น้อง พ้อกันใหม่คลิปหน้า สำบายดี